ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ โว้หุ่นโอ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้โห นี่ก็คือชุด
อันนี้ของนาย
โอ้
ต้องเรียกว่าสาวสวยคนนี้นะครับน้องอายศรุชานะครับประสบการณ์มากกว่า
สวยมาก
สิบแปด ปีหนิงแต่พี่ต้องบอกก่อนว่า
สวัสดีค่ะ
พี่แต่เรายืนข้างเขาแล้วพี่ดูดิเราสอง
สวัสดีค่ะ
ไม่
คนพี่พีเจ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสาเหตุที่น้องอายมาวันนี้เพราะเขาจะบอกว่าทุกคนก็เป็นนางแบบและเป็นนายแบบได้
ค่ะ อ่า
ใช่
สิ่งที่พี่ชอบขอเล่าก่อนนะสิ่งที่พี่ชอบของน้องอายเนี่ยเพราะว่าคุณโยคุณภรรยา
ได้เลย
อืม
มีแบรนด์แทนแทนแบงคอกอยู่แล้วเป็นชุดว่ายน้ำ
อ่า
น้องอายคือนางแบบอันดับหนึ่งของเขามาตลอด
อ๋อ
แต่จะไม่เห็นหน้าเขาจะตัดแค่คอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ไปดูแทนแทนแบงคอกนะคุณจะเห็นเลยว่าเป็น
ใช่ค่ะ
body ของน้องอายมาตลอดอ่ะเล่าให้ฟังซิว่าวันนี้เราเป็นใครมาจากไหนให้ทางบ้านฟังหน่อย
อ่า
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่ออายนะคะ ก็เอ่อเป็นนางแบบค่ะ ตอนนี้ก็มีประสบการณ์อย่างที่พี่พีเคบอกค่ะ ก็ประมาณ
อืม
สิบแปด ปีค่ะ
โอ้โห
ใช่ ก็เริ่มต้นก็ เริ่มแบบเดินแบบงานเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อยๆอะค่ะ จนปี สองพันสิบสอง ค่ะ ก็มีโอกาสได้ประกวดเอ่อสุดยอดนางแบบค่ะ
ค่ะ
Elite Model Look Thailand สองพันสิบสอง
ค่ะ
ก็คว้าตำแหน่งชนะเลิศค่ะ
ก็คือตอนนี้เรียกได้ว่าก็ไปเดินแบบเมืองนอกด้วยถูกป่ะ
เขาไปเดินแบบนิวยอร์กแฟชั่นวีคด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ไป Vogue Thailand Magazine เปรียว
เก่งมาก
Harper Bazaar Volume Fashion Show เยอะแยะอีกมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
จนตอนนี้มาเป็นครู
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นครู
สอนพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็การเดินแฟชั่นโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการที่บอกว่าคนเราอยากจะมาเป็นนางแบบหรือว่าเรียนบุคลิกภาพส่วนใหญ่คนจะมองว่าเฮ้ยต้องเป็นคนสวยหุ่นอย่างนี้
ต้องหุ่นแบบนี้ อ่า
จริงๆ ไม่จำเป็นค่ะ อันนี้ไอพูดตรงๆนะคะ อย่างในปัจจุบันเนี่ยคือโลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ค่ะ จ้ะ
อย่างในไทยเนี่ยเปิดรับมากขึ้นก็คือ จริงๆ มีนางแบบหลายแบบมาก ไม่ว่าจะสูง ตัวเล็ก อวบอะไรเงี้ย real size คือตอนนี้ปัจจุบันคือมัน real size หมด
ใช่
แล้ว
Real Size Beauty ฉะนั้นพี่ขออนุญาตได้ไหมนนนี่ครีเอทีฟรายการพี่อยากจะรู้ว่าเขาจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
Real Size Beauty ได้ไหม
พี่ขอน้องบีด้วย
อ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
มาเลย
ผมเป็นต้อนรับนนนี่กับบีครับเย้
เย้โอ้นี่
ทุกคนก็เป็นนางแบบ
Full turn หนึ่งค่ะเอ
บีอย่าเขินบีอ้ย่า
โอ
อ
เขิน
อ๋อ
บีอย่าเขิน
คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นใครนะเป็นครีเอทีฟรายการคุยแซ่บโชว์นะคะวันนี้เลยเอาเขามาเป็นแบบว่าแบบหน่อยอะ
เอาอย่างนี้ให้น้องอายสอนหน่อยนะครับว่าตามที่หนึ่งน่ะคือสอนการเดินมันต้องเดินยังไงวะนาย
ได้ ได้เลยค่ะอ่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือตั้งแต่ส่วนหัวคอแล้วก็ไหล่อะค่ะ
อ่ะ อ่ะ
เราจะอยู่นิ่งๆกับที่ คือเรามันจะไม่แบบขยุกขยิกขยับอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็สายตาเนี่ยก็จะมองไปที่ตรงในระดับสายตา เราจะไม่มองกดต่ำแล้วก็ไม่มองสูง หรือไม่มองล็อกแรก
เออ
เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเดินมันจะดูแบบไม่มั่นใจ
อืม
อ่ะ
อ่ะทีนี้หลังจากนั้นก็คือผายไหล่ค่ะสำคัญมากๆก็คือไหล่เนี่ย
หายไร
จะต้อง
แบะออก ยังไงนะ
คือไม่ยกขึ้นนะคะแต่ว่าเหมือนดันไปข้างหลังแบบนี้
ไม่ยก ดันปีกไปข้าง
อะไรดันข้างหลัง
ใช่แล้วก็อกเหมือนมีคนดึงนิดนึง
หลังอะเหรอ ดันปีกไปข้างหลังแล้วมีคนดึงหน้าอกไปใช่ไหมอ่ะ
นิดนึงใช่ใช่ค่ะซึ่ง trick ง่ายๆที่เวลาไอสอนนะคะก็คือเหมือนอันนี้เป็น
ค่ะ
trick แบบเคล็ดลับเลยนะคะก็คือเหมือนเอามือสองข้างเนี่ยประสานไว้ข้างหลัง
อ่ะจับข้างหลัง
ใช่แล้วก็ดึงไป
อืม
แล้วก็ค่อยๆปล่อยมาข้างตัวแบบนี้เห็นไหมคะเราก็จะได้สัดส่วนที่แบบเป็น curve แล้วก็แบบไหล่ผาย
อ๋
อ
อ
อแล้วตูดมัน่
ื ม
า
ก็จะกระดกเองด้วยถูกป่
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ะ
ใช่ค่ะ
นะขออีกหนึ่งทริคให้ทางบ้านเพราะตอนนี้เขาอาจจะลองดู
เออ
อ่า
โพสต้องโพสแบบไหน
อ่ะ
อ่า pose pose ก็คือมั่นใจไปเลยค่ะแบบว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นคือ
เออ
trick ก็คือเอาตรงนี้ค่ะที่อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับไปที่เอวอย่างนี้เลยค่ะ
จับไปที่เอว
ใช่เราจะไม่วางตรงแบบกระดูกเชิงกรานหรือว่าวางไว้ใต้หน้าอกนะคะคือเป็นอย่างนี้
อ้าวอ๋อตรงนี้
อ่ะที่เอวอ่ะ
อ่าแล้วก็แบบว่าเรียงนิ้วให้สวยๆนิดนึงแบบไม่ใช่กางอย่างนี้ก็ไม่สวยใช่ไหมคะ
อ๋อตรงนี้
อ่า
ก็ต้องแบบจัดให้มันสวยนิดนึงเวลาโพสอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
อ่า
กางขาออก
กางขาออก
อ่า
อ่ะ
กางขาออกหนิงกางขาออก
ใช่ข้างที่เราแบบว่าทิ้งสะโพกอะค่ะ
อ่า
อืม
ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าส่วนอีกข้างหนึ่งที่เราไม่ได้ทิ้งสะโพกเนี่ยชี้เฉียงไปสี่สิบห้าองศาค่ะ
อ่า อ๋อสี่สิบห้าองศาอ่า
อ๋อ
ใช่ให้เหมือนแบบทิ้งสะโพก
โอเค
ซึ่งจะบอกผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วว่าน้องอายเนี่ยเขามีคลาสสอนอยู่แล้วเพราะ
อย่างนี้ อ่า
อ่า
ฉะนั้นใครที่อยากสนใจอยากจะเป็นนางแบบไม่จำเป็นต้องเป็นคือคุณไม่จำเป็นต้องเกิดมาแล้วคุณเหมือนนางแบบอยู่แล้วแต่
ใช
อ่า
ว่า
่
ใครก็ตามไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถเป็นนางแบบและนายแบบได้
ใช่ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากที่จะแบบบุคลิกภาพดีขึ้นมั่นใจมากขึ้นนะคะก็คือสามารถมาเรียนได้เพราะว่าไอก็จะมีหลายเคสมากที่แบบเหมือนอยากมาเรียนเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง
เด็กล่ะอย่างพี่ส่งน้องนิลินไปเรียนได้ไหม
สบายมากค่ะเพราะว่าจริงๆไอสอนเริ่มต้นเลยก็คือ สี่ห้า ขวบเลยค่ะ
อ่า
จนถึงกี่ขวบ
จริงๆได้หมดค่ะพี่พีเคก็คืออยากมาเสริมบุคลิกภาพอย่างเงี้ยให้ตัวเองดูดีขึ้นแบบถ่ายรูปกับเพื่อนมาแบบโดดเด่นดูไม่จมอะไรอย่าง
อ่
อ๋อไม่จำ
เงี้ย
า
เป็นต้องเป็นนางแบบก็คือจากนี้ไปถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอไม่ใช่แกนนนี่
ใช่ ใช่
อ่ะเฮ้ยพี่
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
รีบบอกช่องทางเวลาจะหมดแล้ว
อ่ะค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะที่เรียนเดินแบบหรือว่าบุคลิกภาพหรือว่าคอร์สนางงามหรืออย่างนี้ก็ได้นะคะสามารถสนใจก็คือสามารถติดต่อได้มาที่
ค่ะ
ไลน์ แอดค่ะ at s a r u c h a ค่ะ แอท สรุชานะคะหรือว่าที่ ไอ จี Instagram ค่ะ model class underscore by ครูไอค่ะ
ราคาราคา
ราคาก็คือแน่นอนวันนี้มารายการคุยแซ่บโชว์ก็มีราคาพิเศษมาให้แน่นอนค่ะปกติเนี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะแต่วันนี้ก็คือรับไปเลยค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
เย้
โอ้โห
พิเศษมากๆพิเศษมากๆ
เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะเสริมบุคลิกภาพของคุณนะครับอยากให้ดูดีมากขึ้นทางหน้าจอทางมือถืออะไรก็แล้วแต่หรืออยากเป็นนางแบบจริงๆแล้วก็คุยกับครูอายได้หนิง
ค่ะ อ่าหนิงขอมอบดอกไม้นี้อุตส่าห์แบบว่ามาแบบว่าให้โครงการดีๆแล้วก็คอร์สดีๆกับแฟนๆรายการเรา
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจบรายการบอกอย่างเดียวว่าถ้าไม่เจ๋งจริงคุณภรรยาไม่เลือกเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเดินแบบส่งรายการเลยครับไปน้อง
ค่ะ อ่า
ได้ค่ะ
อาย
ไปสามคนไปเลยค่ะไปเลยจ้า
อ่ะไปบี
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ